สวัสดีค่ะคำถามจากทางบ้านก็คือว่าน้องชอบเอาของเข้าปากเนี่ยจะมีวิธีแก้ไขได้ยังไงคะ คือเนื่องจากว่าคำถามไม่ได้บอกมาว่าน้องอายุเท่าไหร่นะคะแต่ว่าคาดเดาว่าน่าจะอายุประมาณหนึ่งขวบปีแรกค่ะเพราะว่าในอายุช่วงหนึ่งขวบปีแรกเนี่ยเด็กก็ชอบเอาของเข้าปากเพราะว่าเป็นการสำรวจโดยใช้ปากนะคะเด็กก็อาจจะเอาของเล่นมาสำรวจโดยมือแล้วก็เอาเข้าปากไปซึ่งการดูดนิ้วก็พบบ่อยในวัยนี้นะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นพัฒนาการที่ปกตินะคะแต่ว่าเด็กที่เอาของเข้าปากเนี่ยเราต้องระวังเรื่องอันตรายด้วยนะคะเพราะว่าสีจากของเล่นหรือว่าของเล่นที่เล็กเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้น้องติดคอได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลือกของเล่นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะคะแต่วิธีแก้ไขคือถ้าเกิดว่าน้องเอาของเข้าปากเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องดุนะคะแต่ว่าให้พยายามเล่นกับน้องแล้วก็สอนว่าการเล่นที่ถูกวิธีเนี่ยคืออะไรน้องก็จะเพลิดเพลินแล้วก็ เล่นให้ถูกวิธีแล้วก็จะลืมเอาของเข้าปากเองละค่ะขอบคุณค่ะ